กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบานคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาครับท่านใครที่ขอเกมวนเข้ามาผม ก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับผมด้วยนะจ๊ะ จัดกันไปกันก่อนนะผม bet ร้านหนึ่งร้อยกันไปดีครับท่าน ขออนุญาตเปิดเทอร์โบผม มา ขอแบบบังเบิ่มๆหน่อยนะจ๊ะเอ้ยมาดิยังไง ยังไงกันต่ออืม งบมาหมื่นสามเว้ยไม่ใช่สามหมื่นโอ้โหหมื่นสามได้ไงวะเนี่ยเหลือจะเชื่ออะไรวะเนี่ย เป็นไรไม่รู้ว่าผมเป็นเงื้อเงื้องางาโซเงาะแซงแงะอะไรก็ไม่รู้ ไปกันก็รอและจังหวะนี้ผมขออนุญาตนะครับไหลกันไปก่อนอีกนิดนึง ขอแบบบังเบิ่มเบิ่มหน่อยได้ป่ะครับผม เฮ้ย สามร้อยไปดิครับเราอย่าไปหยอง ฉาบแล้วผมสิบหมุน สวยๆงามๆ เผื่อเข้าเผื่อได้เผื่อโดนบึบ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 โอ้ยโอ้โห สามสิบหมุนไปต่อผมเราอย่าไปท้อ รถเรามันเครื่องแรงอยู่แล้ว ยาวกันไปผมเลือดนักสู้มันอยู่ในสายเลือด มามา มันต้องโดดสักครั้งเหรอวะ จะไม่โดดให้จริงๆเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่า มา มาอืมมาดิมาดิมาดิจังหวะนี้ผมสวยๆงามๆไหลมาอีกนิดชีวิตจิตแจ่มใสผมมา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยดีเออจังหวะนี้ของแท้ผมไหลมาอีกนิดชีวิตจิตแจ่มใส เอ้ย เย็ดแค่ไม่เข้าเลยอ่ะ ไปกันต่อดีครับสามสิบหมุน เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ครับผม ต้องสู้ให้สุดใจครับผมมา เอาหน่อยเอาหน่อย อือหืออือหืออือหือ มาแล้วเว้ย โดด โดดขึ้นมาแล้วครับท่านจังหวะนี้สวยงามพระรามแปดแล้วผมอันนี้ไม่เอานะจ๊ะถอยกันไปก่อนนะผมถอยกันไปก่อน อันนี้ก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออไปกันก่อนนะผมจังหวะนี้แหละอันนี้ก็ได้ ไม่เอาเออ ขอกล่องได้ปะขอกล่องนะอันนี้แหละสวย มา คำโตโตโอ้โห เหลือจะเชื่ออะไรวะ อันนี้ไม่อยากได้อ่ะ ไม่เอาได้ป้าโอ้โห จบเลยจังหวะนี้โย ถือว่าได้ถือว่าโดนอยู่ผมสามหมื่นบาททุนมาพร้อมกับกำไรพอดีผมนิดนึงนิดนึง ยังดีอยู่ที่ยังได้มาเอาเอาเอามาแล้วครับท่าน อื ไหลต้นไหลต้นไหลปลายครับผม มามามา อันนี้เหรออันนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ มาถือว่าได้ถือว่าโดนนะผมมาอีกสามหมื่นนะผมมา สวยงามพระรามแปดครับท่านเอาเรื่องกันอยู่ใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนนะผมก็สามารถขอเกมมันเข้ามาได้เลยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อน สวัสดีจ้า